อ๋อ นี่อย่างแกงมะนุน ต้นแกงมันที่อย่างสิบห้าแล้วว่าสิบหก
อันนี้ไง
เอาเนี่ยเหรอ ลาบ อันนี้เอาใส่ซาดเลยนะ
เออ
อ๋อครับ
ใส่สูตรลาบเลยอ่ะ
ใส่สุภาพเลยอ่ะอ๋อ ซีเรียสเลยบอกเนี่ย
พอละปลากินไหนพอละ
อืม อ่ะ
ได้ละได้กินละ
โอเคละ ยังดูดหมดว่ะ ดูกินมาได้ว่ะดูดข้าวขวัญนะ <laughs> ตายตายตายแสดงว่าล้ำละ
เอาน้ำเพี้ยใส่เลยก็
กะ
ฮะ
เย็นๆกูน่ะ
เนี่ยเหรอ
เอาใส่กุ้ง
เอาใส่นี่เหรอ
เออแล้วกูลงไปพูดอะไรเดี๋ยวกันไว้นี่มัน เย็นกัน
เดี๋ยว อันนี้ใบอย่าง
ไปใส่
อ๋อใส่แกงครับคล้ายกับว่าใบอย่าง แดงมนุน ถังออกซิเจนของใครเพิ่น ฮะถังออกซิเจนของใคร
เขาตอนซื้อให้แม่หาอะไรกัน
อ๋อ
เอาเอาละ
เอาละ
อ่ะ ใครมีหน้าที่ศูนย์
เออลวกนี่แล้วนี่ลวกนี่
<laughs>
เดี๋ยวมัน
โอ้โห สลาสลาลาบ
โอ้พอนี่มันมาขึ้นได้มันคือว่านี่
ดีดีอยู่แล้วนะกะดีของนี่เหรอ
ดีเอาไปซื้อมาใหม่
เรื่องมาใหม่อ่ะ อันนี้ของแต่เนี่ย
สุดยอด เออหอมหอมได้สวยหอม
<laughs> เป็นไงหมอนแสดงว่าล้ำเนาะ เออ
ข้าวหัวเสือ
เออโชว์โชว์เพื่อนโชว์ฝูงเข้าหัวหน่อยอ่ะ กูจะล้างถ้วยก่อนมาล้างนี่
มีกระล่างถ้วย
อ๋อมีล้างถ้วยเหรอ <laughs> ทำเป็นทำเป็นแบบง่ายอย่างแบบรวดเร็วไว้เนาะโชว์หน่อย ต้อง
หอมหมูหอมแดงหอม
นี่เหรอนี่เหรอ
เออมัน
นี่เหรอ
มีเยอะแยะได้
ปันเลอะอย่างหอมแดง กินแล้วคึกคักเลยหอมแดงหอมแดงหอมขาว
แต่ เนี่ย
ครูครูเอนี่จังหวัดไหนเป็นคนจังหวัดไหนครับ
สมุทรสาคร
อ๋อสมุทรสาครเหรอ เมื่อก่อนพี่ก็ไป
ไอ้แกไอ้แกไอ้แกไปไปเพื่อนพี่ทุยนี่ทุกคนเลยนะ
ทำงาน ทำงานสมุทรสาคร
พี่ทำงานอยู่พี่มีแฟนอยู่สมุทรสาคร
แต่แฟนพี่ไม่มีแฟนพี่มีคนเดียวไม่เหมือนจันทุย
พี่
<laughs> จันทุยแฟนเยอะ สมุทรสาคร อันนี้ต้มอย่างเพื่อน ลวกอย่างปะ ลวกนี่ไงอ๋อ
ตอนที่
หืม
ตอนที่มีถอยใหม่ๆอุ้มถอยอยู่บ้านนั่นแหละ ไอ้ปุ้มไปนิดไปเอวหานิดไปอุ้มถอยนกก็อยู่ข้างนอก มันก็นึกว่าเป็นกับเพื่อนเนี่ยแหละ
อ่า
จะโล จะโล ไอ้ปุ้มก็นิดปีกนกบอกนกบอก แขนเรา
เออถ้า
โคตรไปโคตรงาม
เดือดร้อนขนาดนี้
ไอ้
ตลกกันนะแล้ว
สลาลาบ แขนทุยนี่มันธรรมดานี่ขนาดไปเฮียน บี ไอ ที
ไป
ขนาดไปเฮียน บี ไอ ที เนี่ยแต่ทุยนี่มันธรรมดาเนี่ย
เรียนก็ไม่จบ
เออ
อายับเลยหรอ
ลาบครับลาบ
เขาจะใส่ผงชูรสหรอ
เออน่าจะกินกะ หากินได้หมดอะ
แล้วแต่เลยครับ
ฮะ
ได้หมดเลยครับ
จริงๆเป็นโรคหัวใจกินได้เหรอ
เออ ได้หมดให้อยากกินแต่ฮะ
กินก็กินมั้งอะ
ส่วนใหญ่ฮะใส่แบบนั้น
อ๋อมันต้องใส่ก็ได้
ถ้าไปกินลาบต้นนอกจะเป็นนะกะ
โอ้ ล้านเปอร์เซ็นต์นะเดียวนี่มันใส่นะ
กะน้ำปลาน้ำปรุงอย่างหมูนี่ก็ตึงนี้ละ
ไม่หาแล้วหรอก
อ่า เปิดเอาแต่ที่ซอสอย่างหมูนี่นะที่เรามาพัดนี่นะมีหมดแล้ว บอก
เออโอเค
น้ำเกลือลูกซุปจานจิ้มหรอ ใส่สักอย่าง
ต้มงานนี่ต้มอะไร
แต่ดีดีเนี่ยเอาจะได้
ฮะ
ดีอ่ะ
ดีแล้วเปิดเติมที่หลังเลยก็ได้
ก่อนเดี๋ยวเขาไปเติมเนาะ
ครับเปิดเติม เอาเพี้ยนี่อยู่พักเนาะเออ เพี้ย
อันนี้งูกี่ตัวหาดีนี่ตัวหนึ่งนะ
น่าจะตัวหนึ่งนะต้องเป็นเงาเดียวนี่
เหรอ
ไงอ่ะ
เอาจานซบ
ตับมันเท่
มือลาบ
เออเอา
เออมือศูนย์ เอาอย่าง
อันนี้เลย
อันนี้ลวกหมอกสะดุ้งเลยเนาะ
ครับ สมมติเลยหน่อยนะ
เอาไหมเอา
เออแล้วแต่เออ
ว่าเลยกินได้หมด
โอ้ไม่กินได้โอ้มันนี่แล้ว
เออ จัดกะนะ
อย่าใส่ผักก็กินได้
เอาเอาอย่างอัน ปล่อยบอยยังคนหน่อยอยู่คำเนี้ยอ่ะ อ่าก็ ก็ลาบนี่ได้หรือมีพัก โอ้เกิดอ่ะ
แกงมโนนี่ใส่แกงขมอนแกงอะไร
เจ้า ลำลำ
เออหมออยู่แกงมโนวันนี้ยังไงก็ต้องได้กินนะแกงมโน
ขอบคุณพระองค์สำหรับการเดินทางการได้ กินของตะมูด้วยกันพระบิดาเจ้าข้าขอขอบพระคุณพระองค์ในความรักความเมตตา พระบิดาเจ้าข้าในการจะรับประทานอาหารมีขอการอวยพรของพระเจ้าอยู่เหนือท่ามกลางครอบครัวของเตินที่ได้ดูแลต้อนรับหมู่เฮาทุกคนและขออาหารนี้จะเสริมสร้างสุขภาพร่างกายมีกำลังสติปัญญาในการดำเนินชีวิตที่ตามพระองค์ คือชีวิตของเราทุกคนได้ผูกพันกันด้วยความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงขอน้อมรับด้วยใจโมทนาขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
นี่
อเมน อ้าว
เอาหุ่นนี่นี่เลย
อืมครับ
ผมมันแห้งมาให้หา
อ่ะเฮ้ยจันเออเออเฮ้ยจันกึ่งเอา
จานนั้นนี่
เอาคุยเอสมา
เขาใส่ จานบ้าน
หืม
ไอ้นี่แม่ง
เอาอะ
นี่ก็ได้ผมเอาแบ่งที่แบ่งก็หา
เอาเอาเอานี่เลยเออ
อืม
เอากินเนี่ยเนาะ
อืมกินที่ก็ได้
ผมมันแห้ง
เออ อันนี้ผ่านแล้วจดเลย
อืม